MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินจะมาสปอยซีรีส์จีน เรื่องเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย เรื่องราวของหนุ่มสาวที่พบรักกันในเกมออนไลน์ เป้ยเวยเวยนางเอกของเรื่อง รับบทโดยเจิ้งสวง นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ของมหาวิทยาลัยชื่อดัง เอกคอมพิวเตอร์ ผู้มีตำแหน่งรองอันดับหนึ่งดาวมหาลัย เมื่ออยู่ในโลกออนไลน์ เธอคือหลูเหวยเวยเวยสาวนักดาบชุดแดงที่ระดับความเก่งอยู่ที่อันดับ 6 นับเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ติด1ใน 10 ของเซิร์ฟ แม้จะชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ แต่เธอก็แบ่งเวลาได้ดีเยี่ยม จึงเป็นคนที่เรียนก็เก่ง เล่นเกมก็เก่ง แถมสวยหุ่นดี จนไม่รู้ว่าชีวิตนี้เคยสัมผัสหมูกระทะหรือชาไข่มุกบ้างไหม ผอมมาก ที่สำคัญนิสัยดีมีน้ำใจ เธอมีเพื่อนสาว3คนพักอยู่ในห้องเดียวกัน นอกจากนั้นเธอยังซ่อมไฟฟ้าซ่อมคอมเองได้โดยไม่ต้องงอช่าง อะไรมันจะเก่งขนาดนั้น มาที่พระเอกของเรากันบ้าง เซียวไน่ รับบทโดยหยางหยาง ถ้าใครติดใจโอป้าเกาหลี อยากให้ลองปีนกำแพงเมืองจีนเข้ามา แล้วจะได้รู้ว่าพระเอกจีนงานดีแค่ไหน ที่จริงแอดว่าเรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเซียวไน่ ยิ้มฟ้าถล่มดินทลายชะนีตายราบคาบมากกว่า หล่อเกิน ที่สำคัญดันหน้าหวานกว่านางเอก พระเอกเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 มีความหล่อโดดเด่นจนได้เป็นเดือนมหาลัย แถมเรียนเก่งกีฬาก็ดี พื้นฐานครอบครัวก็แสนจะ perfect พ่อเป็นนักโบราณคดี แม่เป็นนักประวัติศาสตร์ แต่ตัวเองแหกคอกมาเรียนสายคอม เขียนโปรแกรมเกมจนตั้งบริษัทเป็นของตัวเองได้ โดยร่วมกับเพื่อนๆอีก3คน ซึ่งแต่ละคนก็หน้าตาดีเรียนเก่งทุกคน ฝั่งพระเอกมี4คน ฝั่งนางเอกก็4คน อะไรจะพอดิบพอดีเหมือนได้ดู18กะรัตสมัยก่อน เกิดทันกันไหมเนี่ย ในโลกของเกมออนไลน์ พระเอกใช้ชื่อว่าอีเซียวไนเหอ เป็นนักบรรเลงพิณชุดขาว เลเวลความเก่งอยู่อันดับที่1 และยังไม่เคยมีใครโค่นตำแหน่งได้ ส่วนในโลกแห่งความเป็นจริง พระเอกมีนิสัยที่เย็นชากับทุกคนไม่สนผู้หญิง มีออร่าแห่งความหยิ่งจนชื่อเสียงขจรไกล แต่กลับมาตกหลุมรักนางเอกอย่างง่ายๆ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดฉากมาที่นางเอกกำลังเล่นเกม เธอได้จับคู่แต่งงานกับเจินสุยอูเซียงที่เป็นเพื่อนร่วมสำนัก เพื่อทำ quest กิจกรรม หลังแต่งงานมา6เดือน เจินสุยอูเซียงอยากพัฒนาความสัมพันธ์ จึงขอนัดเดท แต่นางเอกบอกมีความสุขกันแค่ในเกมก็พอแล้ว เขาเลยเปลี่ยนมาขอรูปเพราะอยากเห็นหน้า นางเอกคิดหนักไม่อยากให้ แต่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ก็พอดีโน้ตบุ๊กพังไปซะก่อนเลยเข้าทาง เพราะที่ผ่านมาเธอไม่เคยให้ใครดูรูป จนถูกลือว่าสงสัยจะเป็นกระเทย นางเอกเอาคอมไปเช็ค ก็ไปเจอโปสเตอร์ติดว่าจะมีการแข่งขันบาสเกตบอล ระหว่างหนุ่มวิทย์คอมกับเอกเคมี เลยนึกว่ารุ่นพี่ปี 4 อย่างเซียวไน่จะเข้าแข่งขันด้วย สาวๆก็พากันตื่นเต้นที่จะได้เห็น เพราะปกติเขาไม่ค่อยเข้ามาเรียนเท่าไหร่ จากนั้นนางเอกกับเพื่อนเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เจอมึงอี้หลานดาวมหาลัยมากับเพื่อนหนึ่งคนกำลังโดนเถ้าแก่ร้านโกงราคา ขายแรมแพงกว่าร้านทั่วไป เลยไปช่วยต่อราคา แต่แม่ดาวมหาลัยบอกค้าขายก็ต้องเอากำไรเป็นธรรมดา ตั้งใจโชว์ว่าฉันเปย์ได้ นางเอกกับเพื่อนเลยหน้าแหกเหมือนเข้าไปเผือกยังไงอย่างนั้น เพราะคอมเจ๊งนางเอกเลยไปเช่าชั่วโมงเล่นเกมที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่ลุงของพระเอกเป็นเจ้าของ พระเอกเล่นเกมกบกับลุงไป คุยเรื่องธุรกิจไป ว่าตัวเองจะร่วมกับเพื่อนเปิดบริษัทพัฒนาเกม ลุงจะยกร้านให้ก็ไม่เอา อยากเริ่มต้นทุกอย่างด้วยตัวเองมากกว่า พอคุยเสร็จออกมาเจอนางเอกกำลังรัวแป้นคีย์บอร์ดอย่างเมามัน แถม skill การต่อสู้เป็นเลิศ จึงเกิดความประทับใจสไตล์สายเกมคอเดียวกัน พระเอกยืนส่องจนเห็นชื่อที่นางเอกใช้ในเกม ส่วนนางเอกก็เล่นโดยไม่รู้ว่ามีหนุ่มหล่อแอบมองอยู่ข้างหลัง จนน็อกคู่ต่อสู้ได้ก็จ่ายตังค่าชั่วโมงแล้วเดินออกจากร้านไป นางเอกซื้อเมนบอร์ดมาเปลี่ยนเอง พอเสร็จก็เข้าเกม แต่สามีในเกมดันมาขอหย่า โดยเสนอค่าเลี้ยงดูเป็นไอเทมเกม นางเอกไม่เอาและยอมหย่าให้แต่โดยดี ผ่านไปไม่นานมีคนมาบอกว่าที่อดีตสามีขอหย่าน่ะ เพราะจะไปแต่งงานใหม่กับสาวงามอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ ชื่อว่าเสี่ยวอี้เหยาเหยานางเอกตามไปดูงานแต่งที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ตอนนั้นก็ดันปวดขี้เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ หลูเหวยเวยเวยในเกมและยืนค้างอยู่ตรงนั้น เพื่อนเจ้าสาวก็พากันถากถางว่าโดนผัวทิ้งได้ยังตามรังควาน แต่ตัวเจ้าสาวก็โดนนินทาว่าแย่งผัวชาวบ้านเช่นกัน วันนั้นพระเอกในเวอร์ชั่นอีเซี่ยวไน่เหอมาขอแต่งงาน โดยอ้างว่าจะหาคู่ไปเล่นเกมตามล่าไอเทมระดับเทพ นางเอกตกใจนึกว่าถูกแฮ็กระบบ เพราะอยู่ดีๆ เทพเซียนอันดับหนึ่งมาขอแต่งงาน แต่ก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเล เพราะคิดแล้วมีแต่ได้กับได้ ถ้าคู่กับเขาโอกาสชนะใสๆแน่ แล้วชวนไปทำพิธีที่หินสามชาติ แต่พระเอกขอเวลา3วันเพื่อเตรียมงานแต่ง เสร็จแล้วก็มานั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพื่อนๆชวนไปช่วยสาวแก๊งดาวมหาลัยซ่อมคอมก็ไม่ไป บอกตัวเองกำลังจะแต่งงานมีครอบครัว ไปซ่อมคอมให้ผู้หญิงคงไม่เหมาะ เพื่อนๆเลยอยากเห็นว่าใครกันที่ทำให้พระเอกเป็นได้ถึงขนาดนี้ ถึงวันแข่งบาสสาวๆพากันไปรอเต็มสนาม รวมถึงแก๊งนางเอกและแก๊งดาวมหาลัย เพื่อรอดูพระเอก ปรากฏว่าโดนหลอกเลยหัวเสียพากันกลับ แต่แก๊งนางเอกอยู่ต่อ เพื่อเชียร์ทีมวิทย์คอมเพราะเห็นแก่ที่อยู่คณะเดียวกัน ส่วนพระเอกไป present เกม L10 ที่พัฒนาขึ้นมาเอง รูปแบบน่าสนใจจนมีบริษัทหลายแห่งอยากจะร่วมงานด้วย เสร็จแล้วพระเอกกลับไปเข้าเกมเพื่อเข้าพิธีแต่งงาน ในงานเชิญแต่คนมีหน้ามีตา จนนางเอกกลัวว่าพระเอกจะต้องแจกอั่งเปาจนล้มละลาย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด เพราะพระเอกนอกจากจะหล่อแล้วยังนิสัยรวยมาก จากนั้นพระเอกมอบเกล็ดให้นางเอกเป็นค่าสินสอด ส่วนนางเอกก็ให้พลอยเป็นของมั่น ระหว่างทางกลับมีแต่คนนินทาว่าอีเซี่ยวไน่เหอตาถั่วที่ไปเลือกแม่ม่ายผัวทิ้งอย่างหลูเว่ยเวยเวยแทนที่จะเลือกเสี่ยวอี้เหยาเหยาแต่เขาก็ไม่สนแถมพาเจ้าสาวนั่งฮอขึ้นไปชมวิวดีดพิณให้ฟังหอบไปเด็ดดอกไม้ให้อีกโรแมนติกสุดๆที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยระหว่างรอคิวซื้ออาหารเพื่อนนางเอกเจอข่าวซุบซิบเป็นภาพของสาวมหาวิทยาลัยลงจากรถหรูดูท่าจะมีเสี่ยเลี้ยงซึ่งสาวคนนั้นก็คือนางเอกเธอติดรถแม่ของเด็กที่เป็นติวเตอร์ให้มาลงที่มหาวิทยาลัยแต่ไม่รู้มีมือดีที่ไหนเอาไปโพสต์จนเรื่องไปเข้าหูพระเอกถึงภาพจะปิดหน้าแต่เขาจำได้ว่าเป็นกระเป๋าใบเดียวกับที่เห็นในร้านเกมตอนเจอนางเอกครั้งแรกเลยเกิดอาการนอยไปนิดนึงส่วนนางเอกก็ไปเช็ค IP คนโพสต์จนรู้ว่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันเรียนเอกภาษาต่างประเทศชื่อเฉาวานชีวิตเหมือนมีปมอะไรสักอย่างเพราะชอบโพสต์ถากถางคนอื่นอยู่บ่อยๆนางเอกเอารูปที่ถ่ายกับแม่และเด็กมาให้ดูเพื่อยืนยันว่าเธอไม่ได้มีเสี่ยเลี้ยงแล้วขอให้ลบโพสต์เขาก็ไม่เชื่อหาว่านางเอกทำรูปขึ้นมาเองนางเอกโมโหเลยท้าให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองโดยการให้เบอร์โทรศัพท์แม่ของเด็กแล้วบอกว่ากำลังหาติวเตอร์สอนภาษาอยู่ลองไป test ดูอาจจะได้งานพิเศษทำก็ได้ พอนางเอกกลับถึงห้องก็เห็นข้อความที่พระเอกส่งมาบอกว่าให้ไปที่ตำหนักเพราะได้จับคู่แข่งมัดไว้แล้วให้นางเอกลงโทษแต่ทีมของเสี่ยวอี้เหยาเหยาผ่านมาขอให้ปล่อยแล้วซีรีส์ก็ตัดจบไปถ้าชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแอดมินจะได้ทำตอนต่อไปมาให้ดูส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ